โค้ชโอป้าบอกวิธีของการสื่อสารที่ถูกต้องและก็เหมาะสม เริ่มจากโค้ชโอป้าสอนวิธีการให้เราเปลี่ยนลุคตัวเอง ให้เราเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง ให้คนมองเราจากโลกภายนอกก่อนว่าเรามีบุคลิกภาพ หน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมที่เหมาะสมที่สวยงาม ที่ดูดีมีสง่าที่ดูเด่นที่ดูแบบสะดุดตา หรือว่าดูแปลกก็ได้นะคะ หรือดูใหม่ ดูล้ำ ดูแพง ดูไฮโซ แล้วแต่เราเลือกในตลาดที่เราต้องการค่ะ โค้ชป้าบอกว่าถ้าเรามีจุดยืนในการยืนแล้ว เราต้องเด่นค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อจะดึงดูดสายตาของคนให้มาหาเรา ภาพลักษณ์เป็นส่วนสำคัญที่หนึ่ง และส่วนสำคัญที่สองคือน้ำเสียงค่ะ โค้ชโอป้าสอนถึงน้ำเสียง วิธีการพูด เทคนิคการพูดยังไง ดึงดูดยังไง วิธีการพูดแบบไหน วิธีการที่เราจะต้องสื่อสารกับคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างไรให้เขาอยู่จนจบจนถึงขั้นปิดการขายได้ โค้ชโอป้าแนะนำวิธีที่ดีมากๆค่ะ กุ๊กไก่ได้ตื่นรู้แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาแบบนี้กับโค้ชโอป้า โค้ชโอป้าสอนเทคนิคต่างๆที่ทำให้เราสำเร็จได้ วิธีการที่โค้ชโอป้าสอนเป็นวิธีการที่เข้าใจง่ายค่ะ บริบทที่โค้ชโอป้าพูดถึง ตอนแรกกุ๊กไก่ก็รู้สึก รู้สึกงงๆเหมือนกันนะคะ แต่พอโค้ชโอป้าเฉลยว่าบริบทก็คือภาพลักษณ์ของเรา กุ๊กไก่ถึงได้เข้าใจว่าอ๋อภาพลักษณ์ของเรา อันนั้นวิธีการที่อยู่บนโลกออนไลน์เรียกว่าบริบท และวิธีที่สำคัญที่สุดที่กุ๊กไก่ได้จากโค้ชโอป้าคือ วิธีการที่เราจะอยู่บนโลกออนไลน์ยังไง ให้ได้เงินค่ะ ถ้าเราอยากอยู่บนโลกออนไลน์และอยากได้เงินด้วย เราต้องทำยังไงโค้ชโอป้ามีเทคนิคดีๆมาสอนนะคะ ถ้าท่านใดอยากรู้เข้ามาเรียนคอร์สโอป้าค่ะ คอร์ส Webminar ของโค้ชโอป้า ราคาไม่แพงค่ะ แต่คุณภาพหลักแสน ราคาหลักร้อยค่ะ แต่คุณภาพหลักแสนค่ะกุ๊กไก่การันตีได้เลยค่ะว่าโค้ชโอป้าสอนดีมากๆ และวิธีของโค้ชโอป้าคือ เราไม่ต้องทำให้เหมือนใครแต่แต่เราต้องทำอะไรที่แตกต่างและโดดเด่น และเราต้องมั่นใจด้วยว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่คนอื่นต้องการด้วย ไม่ใช่ว่าทำแต่สิ่งที่เราชอบ เราต้องทำสิ่งที่คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยค่ะ นี่คือข้อตื่นรู้ที่กุ๊กไก่ได้ตื่นรู้จากที่โค้ชโอป้าได้สอนมาค่ะ เพราะปกติกุ๊กไก่ทำแต่ฉันอยากทำอะไร ฉันอยากบอกอะไรเท่านั้นเองค่ะ โค้ชโอป้าบอกว่าไม่ใช่ค่ะ มันต้องเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้และเขาได้ประโยชน์ด้วยค่ะ อันนี้หัวข้อของประโยชน์ที่โค้ชโอป้าให้กับกุ๊กไก่มา และวิธีของการที่สำคัญที่สุดคือ คอนเทนต์ที่สำคัญที่สุดที่โค้ชโอป้าให้กุ๊กไก่มาและกุ๊กไก่ได้เตือนรู้คือ การที่เราต้องทะลุกำแพงค่ะ ทะลุกำแพงของโค้ชโอป้าหมายถึงว่าทะลุกำแพงตัวเราเองค่ะ เราต้องทะลุกำแพงตัวเราเองต้องข้ามผ่านตัวเราเองให้ได้ค่ะ นี่คือที่สำคัญที่กุ๊กไก่ได้จากโค้ชโอป้าวันนี้ และเป็นความประทับใจที่กุ๊กไก่ ไม่ผิดหวังค่ะที่ได้มาลงคอร์สเรียนกับโค้ชโอป้า แล้วก็ฝากแนวทางดำเนินชีวิตบนโลกออนไลน์และกับโค้ชโอป้าค่ะ ท่านใดที่อยากให้โค้ชโอป้าเป็นผู้นำสู่ความสำเร็จจับเงินล้านได้ภายในเวลา สาม เดือน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะโค้ชโอป้ากุ๊กไก่ขอชื่นชมโค้ชโอป้าและก็ขอขอบคุณโค้ชโอป้าค่ะ ที่แบ่งปันประสบการณ์และความรู้ดีๆ ส่งต่อสิ่งที่ดีๆ อย่างไม่มีกั๊กเลยค่ะ โค้ชโอป้าสอนหลักร้อย แต่ให้มูลค่าหลักล้านจริงๆค่ะ ถ้าท่านใดอยากเรียนรู้ว่าโค้ชโอป้ากุ๊กไก่แนะนำค่ะโค้ชโอป้าแน่นอนที่สุดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มีอะไรเดี๋ยวกุ๊กไก่มาบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งในคอร์สหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ